กูละซังมัน บ่เฮ้ย อันกุญแจรถเด้ เออ กุญแจรถ <laughs> กุญแจห้องเด้ <laughs> เออ ถือไว้ มาให้กู
เจ้าอีจอย
ไป
อีจอยมึงลองห้องบ่ กุญแจ เออ
อันนี้ก็คือ
ครบแล้ว
จนบ่ได้
แต่ละห้องแล้วแบบว่า
อีจอยมึงโอเคแล้วมื้อนี้
โอเคมาทุกอย่าง
อุ้ย มึงดูสู เมฆนั่น
เมฆมันลงต่ำ
เฮาเห็นก็ขี่บอลลูนเลาะอยู่แต่แถวเช้า แถวเทิง
เฮาบ่เห็นอีหยังเลยเนาะ
เห็นหยังแล้ว
เฮาก็นอนวันเสาร์เลยเสาร์ มันนอนบ่ได้ เจ้าปุ๊กเขาจะมีเครื่องว่า
บอกแล้วแล้วว่าถ้าได้ห้องนั้นล็อกไว้ให้ห้องหนึ่งแล้วก็ย้ายโลด
ย้ายนี่เนาะ
คิดว่าบ่ได้ยังคุกกันเบิดคืน บ่ได้แม่นเรื่องอิหยัง
บ่ มันเป็นอันใดพี่อามนะ
มันติ่งบ่ได้ เฮาน่ะอยากนอน อยากนอน โทรศัพท์หลุดมือปุ๊บแล้วมันก็ติ่งบ่ได้ แล้วก็มันบ่ติ่งแค่นั้นก็ติ่งบ่ได้เลย
บ่ได้ไหว้บ่ก่อนนอนนะ วันศีล
ได้ว่าไหว้ก่อนนอน
วันพระใหญ่
ก็นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ มาปกปักรักษา
เออ มันอ่ำปุ๊บแล้วก็มันแผ่เมตตา แผ่ได้สองสามคนมันก็ มันติ่งมา มันเอากระบอก
ไหว้ยังเอาบ่อยู่ ไหว้ลุกขึ้นมาก็เปลี่ยนหมอนใหม่แล้วก็นะโมใหม่
อ้า ตัวหมอก
นอนได้ว่า มาอ้ำได้ว่ะ
โอ้ย สูมีแต่หมอกงาม
ๆ จะปลุกเขาสองเทื่อ
ทันแล้ว
โทรศัพท์มันก็ติ่ง จับมา
อันนะ อันห้องเฮาน่ะ ไฟดับ
ดับ
ไฟดับแป๊บหนึ่งแล้วเปิดไฟโทรศัพท์ไว้บัดนี้
เฮาบ่ฮู้เนาะ เฮาบ่ได้
ย่าน ย่านกับแก้มันอันลอยอันคานลงมาหา
กันระแวงหนู
จะมานั่งกินเบียร์แบบเป็ดๆ อยู่
โอ้ย สุกูนอนเปิดไฟได้เมื่อคืนนี้
เปิดไฟไว้
คอยนึก
รับเสย
มาแล้วย่านน้ำท่วมดัง ไอ้โจกโจกอยู่เมื่อคืนน้ำมันเอาในเอนะแม่
จะกันมา
แม่อีหลีไดเพราะเอามันคือเป็นอะไรหลายจ้าจ้า
สร้างตำนานไปเบิดทุกบ่อนพี่น้องเอ้ย พัดตั้งแต่มานี่
คนมัน
บ่ น้ำมันออก
น้ำแอร์
น้ำแอร์คือมันไหลออกในตัวเอง
พี่น้องเอ้ย เฮากำลังสิ
ถ้าแม่นว่าปู
ไปเที่ยวกัน
ท่วมมาแล้วมันไหลเบิดคืน เฮาแบบบ่ได้ก็เปิดแอร์เบิดคืน
โอ้ ที่เราเป็นลมอยู่เทิงตายบ่ได้เมือนำใดวะ
บ่ไหวก็พัก พักจังขึ้น จังไปต่อ
มันบ่ไหวก็บอกเขาว่ากูบ่ไหว อันมีแต่ไหวค่ะ ไหวค่ะ
เขาแล่นลงทีหลัง
นางว่า นางกินข้าวเจ้า
หมอ
นางอยากไว
แม่น ปกติเองคืออยู่ท้องอยู่วะ ข้าวเจ้านี่ บ่ได้กินแล้วเฮาบ่อยู่เฮาท้อง
นางอยากกินข้าว
แป๊บเดียว
ไปอยู่ไสป่า
จักมันไปอยู่ไสผมบอกเหรอ
แหละไก่
อ้าว ว่าจะใส่รองเท้าผ้าใบ
อีเอี้ย
ปีนเขาแล้วมันต้อง
โอ้ย มองตะมิดก็คิดว่าหมอก มันแต่ควันไฟ ອີຫຍັງອັນນີ້ສູ? ອຸ້ຍ ໝາກອີຫຍັງ? ໝາກແຕງບໍ?
ສອງອັນໄໝ? ໄດ້ບໍ່ ສອງ
ໝາກແຕງຄືເປັນຈັ່ງຊີ້ວະ? ປາແມ່ໄຂ່ ນີ້ປີ້ງເຈຍທີ່ເຂົາເຈົ້າມາຈັບມື້ນັ້ນນະ. ຢ່າບອກວ່າເປັນອາຫານຂຶ້ນຊື່ເລີຍນະ. ບໍ່ ປີ້ງເຈຍບໍ່ແມ່ຄ້ານີ້? 25,000. ຄືເປັນຕາແຊບແທ້. ເທົ່າໃດນີ້? 10,000 ກີບ.
ຮັບເງິນໄทยบ่ รับบ่ นี่คืออะไรเนี่ย แมงดา
ค้างคาว เຈຍ.
อ๋อ บ่ เจียบ่
ແມ່ນ.
โอ้ย อันเนี้ย
<laughs> ລະວັງປຶ້ງເລີຍ. ຕົກໃຈເດ້ ປີ້ງເຈຍ.
คือตัวอะไร อันนี้ของไทย ถุงจักบาท
ອັນນີ້ 10,000 ກີບ.
10,000 กีบเป็นคนเงินไทยเท่าไหร่
ອໍ ເງິນໄທເທົ່າໃດເນາະບັດນີ້ເນາະ ແມ່ຄ້າ ເງິນໄທເທົ່າໃດ?
รับเงินไทยบ่
แม่ค้ารับเงินไทยบ่
เพิ่มก็ 20 บาทบ้านไทยบ่
เเลย 20 กว่าบาทนี่แหละ
22 บาทบ่
ແມ່ຄ້າຄິດເບິ່ງດູ ຕອນນີ້ເຣດເທົ່າໃດ?
เจ้าอย่าเพิ่งไป อธิบายให้ฟังก่อน
ນັກທ່ອງທ່ຽວເພິ່ນມາຈາກໄທ.
ว่าไหนก็ ว่าไหนก็ อันนั้นห่อข้าวอีกห่อหยัง ส้มหมู ส้มหมูบ่
ໜ້າຄືບໍ່ແລກເປັນເງິນກີບມາໂລດ?
บ่ได้แลกไง
ມັນຈັ່ງຊິງ່າຍ.
อันนี้ เอา คิดเป็นเงินไทยกี่บาท 20 บาท
ເລີຍ 20
ฮะ
ເລີຍ 20 บาท ບໍ່ ເຈົ້າໄລ່ເຣດເທົ່າໃດຊະ?
อันไหนพวงละ 110
บ่ สองพวง
ปิ้งเท่าไหร่
อันนี้ 30 พัน
ปลาแม่ไข่
30,000 ກີບ. ມັນຊິມີຢູ່ດອກບ່ອນແລກເງິນ ແມ່ຄ້າແນະນຳເພິ່ນແດ່ ບ່ອນໃດທີ່ອັນແລກປ່ຽນເງິນນະ.
เข้าไปใน เข้าใน ย่างไปเบื้องข้างหน้าเลย จะไปนี่ เข้าไปข้างหน้า
อ๋อ อยู่ข้างหน้าเลยครับ อยู่ข้างหน้า
จะไปข้างหน้าปุ๊บเนาะ จะย่างไปส้มสุดเลยเบื้องนั้นเลย
แต่รับเงินไทยอยู่แม่นบ่
ຮັບ ຮັບ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຄິດຍາກ.
คิดยาก บ่ยาก 100 หนึ่งสองพวง
ໂດຍ
ไหน
100 หนึ่งสองพวงมันก็เกิน
เออ เกินแล้ว
ของพวงละ 10 พวงละ 10 พันบ่แม่นติ
แม่นบ่
ก็ 20,000 มันเกิน
ถ้า 100 หนึ่งจะได้
สี่พวง สี่พวง 100
ได้แล้ว
ເອົາ ก็ 40
22 บาทถูกไหม
สี่พวง 100
ไม่ถึง 22 บาท คิดดูแล้วเมื่อกี้น่ะ ประมาณ 22 บาท มันก็ได้สี่พวง 100 เอาอย่างนี้
โอ้ แต่ว่า
สามพวงแล้วข้าวเหนียว
แต่ว่าเรทอยู่อันแม่ค้าขายของนี่กับอยู่เรทแลกเงินมันคนละอย่างกัน แม่น
โลละ 15,000
โอ้ เพิ่นบ่เข้าใจพี่น้อง
เอาข้าวเหนียวถุงนึงอะ ไม่งั้นแม่ก็เอาเนื้อสามเนาะ 30 ข้าวเหนียว 10 พันเป็น 40 โอเค ก็ 100 100 ค่ะ อ้าว สั่งให้หน่อย
โอเค
เอาข้าวเหนียว 10,000
เอาของข่อยอันนั้น ของข่อย ถุงของข่อย แม่น ไปคนละทาง
บ่นะ เขาเจ้าเคลียร์กันเอง บ่ เขาเจ้าจะขาย
เอา สาม
จะได้มา เจ้าก็ได้มากกว่า
ได้หลายกว่าอยู่แล้ว ได้หลายกว่าอยู่แล้ว
นี่ อันแม่เพิ่นสิเอาอัน
เอาเนื้อสามแล้วก็
สาม แล้วก็ข้าวเหนียว 10
ได้ 100
เป็น 40 100 มันได้อยู่แล้ว 40 นะ
40 กว่าหมดแล้วเนาะ
โอเค
เอามา 10,000 บาท จบ
ไอ้ทองเอาข้าวเหนียว
รวมทั้งเบิด
50 60,000
โอเค เดี๋ยวเอาจ้ะ ขอบใจ ฮะ
กัลยาณมิตรเนี่ย เรามาเจอเนี่ย เรา
อ๋อ เพิ่นถ่ายรูป
บ่ แม่เอาไปลองเหมือน
เอาไปลองเบิ่ง
จ้า ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมาก
นี่แม่เพิ่นอยากกิน เอาไปเอามาให้เพิ่นโลดเนาะ
จะแลกเบอร์กันไหมเนี่ย เอาเบอร์มา
นี่ นี่ เอาให้เพิ่นโลด เดี๋ยวรอปิ้งปลาก่อนแม่ เดี๋ยวผมสิซื้อให้ อ๋อ เอาตัวไข่พี้นะ คุณแม่เพิ่นมาจากฝั่งไทย เพิ่นมีเงินอยู่ แต่ว่าเพิ่นอยากกินปลา แต่เพิ่นงงในการซื้อ เดี๋ยวรอปิ้งปลาครับ เดี๋ยวผมซื้อให้ เขาก็บ่ได้รวยดอก แต่กูอวดรวย เอ้า บ่แม่น เบิ่งอีหนู มึงหลบดู กูจะภาพก่อน
แจ่วบองมาบอก
แม่
รู้จักชื่อกันเลยเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ยลูก ชื่อหยังลูก
อันนี้เพิ่นมีแฟนเป็นคนไทย
ว่า อยู่จังหวัดหยัง
อยู่สุรินทร์
เออ สะใภ้ไทย
นี่ โอ้ย ขอบคุณครับ ครับ ไปชิมดู
ถ้าเราจะติดต่อกันได้ไง ถ้ามาอีกเนี่ย
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรบอกนะ
บอยครับ ผมชื่อบอย
บอย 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 ยูทูบเบอร์อะไร
บ่าวฝั่งลาว แม่ก็พิมพ์
บ่าวฝั่งลาว
พิมพ์เข้าไปว่าบอย
เดี๋ยวจะ
ฝั่งลาว อันนี้
เดี๋ยวทักไป
อันนี้แม่ป๊อก อันนี้แม่พร
อ๋อ แม่ป๊อก แม่พร
ผอ.โรงเรียนเขาเกษียณมาเลี้ยงส่งกัน พักที่โรงแรมทวีสุข ทวีสุข
โอ้ แม่เป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์
อ๋อ
ทวีสุขนะ
มาจากจังหวัด
มาชัยภูมิ
โอ้ มาจากชัยภูมิพู้น
ชัยภูมิ
อยากไปทุ่งดอกกระเจียว
ไป ไปหาแม่เลย เดี๋ยวพาไป
เอาเฟซเพิ่นไว้แน่
แอดเฟซก็ได้ แอดเฟซก็ได้
แอดเฟซไว้อยู่
เฟซขอก่อน ไม่ค่อยได้เล่น เอาไว้ก่อน
แม่ทำไมเห็นแล้ว
อะไรที่มันยาว
เอาเฟซบอก
เอาเฟซแม่เพิ่น
ไม่ได้แอดเฟซ แอดเฟซ
บ่แม่น เอาอัน
เดี๋ยวจะเข้าไปในยูทูบเบอร์บ่าวฝั่งลาวจะเข้าง่ายกว่าไหม
เอาเฟซแม่ บ่แม่น เอาเฟซแม่เพิ่น ค้นหา
แต่ของแม่มันมีสัญญาณ อะไรลูก
ค้นหาชื่อเฟซแม่ เพิ่นเป็นอาจารย์ เฮาก็ซื้อปิ้งปลาให้ 30 พัน เออ ปิ้งเจีย เอาเพิ่นจับเมื่อกี้นี่น่ะ เพิ่นปลาปึ่งเลย
ภาษาอังกฤษอยู่ไสเนาะ ไหนเขียนภาษาอยู่ไหน
เอา แม่มาอันวังเวียงจักมื้อแล้วนี่
เพิ่งมาเมื่อวานจ้ะ
อ๋อ มาเหมือนกัน
วันหยุด วันหยุดของ
มาจักคืนละแม่ มาอยู่จักคืน
มาถึงนี่เช้าพอดีเนาะ เข้ามาฝั่งนี่ตอนเช้า ออกจากบ้านก็คือตี
กลับมื้อใด แม่กลับมื้อใด
มื้อนี้ค่ะ
โอ้ ไม่เจอไหมลูก
เอาถ่ายรูปเฟซอัน เอาไว้ก็ได้
ทำไงลูก เอาที่มันเร็วกว่านี้ได้ไหม
ของเฮาบ่มีสัญญาณนี่ มันค้นบ่ได้
ถ่ายรูปชื่อเฟซผมมาก็ได้
ใช่ เออ
บอยชินกรนี่เหรอ
เดี๋ยวทักมาจะจำได้นะว่าที่ซื้อปลาให้นะลูกนะ
<laughs> โอเคครับ ได้ครับ
น่ารักมากลูก น่ารัก
เอาแล้วเงินทอนนะ อันนี้เอาแล้วบ่นี่ พวกปิ้งอันนี้นะ
แต่คนมาซื้อหมู
ลิ้นนะ ปิ้งลิ้น
แม่ตัวไหนนี่
แม่นบ่ ตับบ่
ตับหมู อันนี้ตับ
ตับไก่
ตับเป็ด
ตับเป็ดบ่
เอาบ่
โอ้ย บ่ เพราะว่าซื้อแล้วไป มาแบบอันบ่มีไกด์ก็สิยากแน่เนาะ เพราะว่าอันนั้นอันนี้ คือคุณแม่เพิ่นนั่นทางชัยภูมิเมื่อกี้นั่นแหละ เพิ่นเป็นอาจารย์แต่เพิ่นเกษียณแล้ว <coughs> มันเป็นอาจารย์ แต่ว่าเพิ่นเกษียณแล้ว ที่นี่ล่ะ อันนี้ หมอกหั้นนะ เพิ่นพากันมา แต่ว่าบ่มีไกด์นำเที่ยว มันก็สิยากแหน่เนาะ ยากในการซื้อของนี่แหละ ดีที่สุดนะคือเฮาแนะนำให้แลกเป็นเงินกีบมาเลย ถ้าพี่น้องฝั่งไทยสิมาเที่ยวนะ มันจั่งสิใช้จ่ายง่าย
เขาเจ้ามีตลาดแลง อาหารสัตว์ป่า
แม่นบ่
อยู่ปั๊มน้ำมันใกล้ทางด่วนเนาะ นี่ออกไปบ่ไกล แต่มัน 2-3 โมงแลงเขาเจ้าเริ่ม
ห่วยเฮ้ย เฮาอยู่ต่ออีกนะสะ
แต่ว่าตลาดใหญ่ ตลาดแลง มีฮอดอาหารสัตว์ป่า ยายมันบอก ยายมันบอก
อันนี้มันเป็นตลาดเด้เนาะ เออ เป็นตลาด
เอา เขาเดี๋ยวรถเที่ยมันตอนนั้นมัน
พู้น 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 ยืนอยู่พู้น นั่น ยกมือแวบๆ เฮ้ย หมากแตงนั่นนะ หมากแตงยังคือเป็นจั่งซั้น
ซื้อข้าวแล้ว เพราะลืมซื้อน้ำเลย พากันย่าง
เอาแน่ เจ้าซื้อแล้วสะ
ซื้อแล้ว
ลืมแล้วนะหั่นนะ ตลาด เขาคือแนมกูวะ ว้าว หมอก ทุกคน เออ โอ้ย
เมฆลงต่ำได้เลย แนมอยู่เห็นอยู่
เออ สาย
แล้ว
สวยเลยพี่น้อง หมายถึงเฮานี่แหละ ไปสวยแล้ว <laughs> สงสัยไกด์นำเที่ยวคนสวยเขาก็วินอยู่มื้อนี้นะ <coughs> โอ้ย ขึ้นไปพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เนาะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ EP ต่อไป เนาะ ฉันจะอยู่สัก 100 EP ไปเลย ในสนามจ้ะนะเฮ้ย ซื้อไว้ในไลน์โลด แบกน้ำขึ้นไปปีนผานะ คือบ่ซื้อสปอนเซอร์วะ
แต่ว่าแจ่วปลาแดก
ตลาด เออ แม่น อันนี้ตลาดดวงวิไลวังเวียง
กำลังงงแจ่วบอน
งานเป็นนอนตี 4 เมื่อคืนนี้